สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการศักดิ์สิทธิ์
คงกระพันรายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางท่องเที่ยววัดทั่วเมืองไทยแบบสนุกสนานมีข้อมูลมีเรื่องราวประวัติศาสตร์นะฮะแบบเต็มๆเน้นๆในกรุงเทพมหานครไม่ไกลอยู่จรัญสนิทวงศ์นี่เองนะฮะและเรื่องราวของบุคคลสำคัญของวัดนี้ที่มีชื่อเสียงพวกเรารู้จักกันดีนั่นก็คือคุณแม่บุญเรือน
ครับ ฮะ ไม่ไกลฮะ นะ ฮะ ครับ
เริ่มจะทราบแล้วนะฮะว่าเป็นวัดอะไร
จิตใจเมตตาเป็นแม่ชีมาก่อนและบุญบารมีของท่านนี่นะครับแผ่ออกมาถึงพวกเรา
ครับ ครับ
ใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นลูกหลานนะครับมาขอมากราบนะฮะจะสำเร็จทุกคน
ครับ ครับ ครับ
พี่แท่งนี่บรรยายจนรู้สึกว่าพลังบุญกุศลแผ่มาถึงคุณผู้ชมแล้วนะครับเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงจริงเท็จแค่ไหนเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป
มาเลย
คุณผู้ชมครับวัดแห่งนี้ก็คือวัดอาวุธวิกสิตารามเป็นวัดที่เก่าแก่กลางเมืองติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาและความงดงามของวัดแห่งนี้ช่างเป็นเกสรแก่ดวงตาอะไรขนาดนี้คุณผู้ชมสวยงามแบบนี้ไปถามประวัติความเป็นมาของวัดอาวุธวิกสิตารามกับท่านเจ้าอาวาสกันเลยดีกว่าครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับพระธรรมวชิรสุธี
ครับ
นะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดอาวุธ หลวงพ่อครับอยากจะทราบเรื่องราวประวัติวัดอาวุธครับมีความเป็นมาอย่างไรตั้งแต่สมัยไหนครับ
วัดอาวุธ
ครับ
วิกสิตารามเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง
ครับ
อืม
ครับ
ฝั่งธนบุรี
ครับครับ
ครับ
เดิมชื่อว่าวัดปากคลองบางพัดหรือวัดบางพัดนอก
ครับ
อืม
แล้วมาเปลี่ยนเป็นชื่อวัดอาวุธตอนไหนฮะ
สมัยเมื่อท่านปลัดเลือง
ครับ
อืม
นี่เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็พอเป็นเมื่อเป็นเจ้าอาวาสเสร็จแล้ว
ครับ
วัดนี่ก็ชำรุดทรุดโทรมท่านก็ไปปรึกษาหารือกับพญาอาวุธพันประเดช
ครับ
ในช่วงรัชกาลที่เท่าไหร่
รัชกาลที่ 5 สมเด็จพระสังฆราชหรือพระเจ้าแผ่นดินได้สั่งบอกว่าให้พญาอาวุธพันประเดชกับคุณหญิงแย้ม
ครับ
ภรรยาชื่อแย้ม
ครับ
เลยตั้งชื่อว่าวัดอาวุธวิกสิตะวิกสิตะแปลว่าแย้มก็เลยให้ชื่อว่าวัดอาวุธวิกสิตาราม
ครับ
ภาษาบาลีป่ะฮะ
ภาษาบาลี
โอ้
คุณผู้ชมครับวัดอาวุธวิกสิตารามวัดเก่าแก่ของฝั่งธนบุรีสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2310 มาถึงวันนี้ก็ร่วม 256 ปีเลยล่ะครับเมื่อผ่านไปหลายปีวัดมีความชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาจนมาถึงในปีพุทธศักราช 2422 พันเอกพระยาอาวุธพันธ์เผด็จเจ้ากรมคลังแสงในรัชกาลที่ 5 ได้อุปถัมภ์และบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่และขอพระราชทานนามวัดใหม่จากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ว่า วัดอาวุธวิกสิตาราม มีความหมายว่า วัดที่พันเอกพระยาอาวุธพันพเด็จและคุณหญิงแย้ม เป็นผู้บูรณะปฏิสังขรณ์นั่นเองล่ะครับ
อุโบสถหลังเดิมก็อยู่ด้านนู้นนะฮะ
ยังอยู่อย่างนั้น
ใช้งานไหมครับหรือยังไง
อ๋อยังอยู่
ใช่ยังใช้งานอยู่พระบุรณะวิสังขรณ์อยู่แล้ว
อ่าฮะ ครับ
องค์ที่สร้างหลังนี้คือท่านเจ้าคุณพระศรีสาพลที่รูปท่านนั่งอยู่นี่
อืม
อ๋อนี่ฮะ
ครับครับ
องค์นี้
รูปหล่อรูปหล่อ
รูปหล่อ
นะฮะ
อ๋อครับ
ก็เพื่อระลึก
ที่คุณแม่บุญเรือนไว้วางใจมากองค์นี้
เพราะอะไรครับ
ท่านอยู่ด้วยกัน
โอ้ฮะ
ถือเป็นพี่เป็นน้อง
ก็คือหลวงปู่ใหญ่ถูกไหมฮะ
หลวงปู่ใหญ่ท่านใหญ่ก็ท่านใหญ่
อืม
นะฮะชาวบ้านแถวนี้จะเรียกหลวงปู่ใหญ่หลวงพ่อใหญ่
องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มาก อะไรพ่อใหญ่ใช่พ่อใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็
พ่อใหญ่ใช่
ที่แม่บุญเรือนท่านมาเนี่ยมาที่วัดแห่งนี้ก็เพราะหลวงปู่ใหญ่นี่แหละ
ใช่ ใช่หลวงพ่อใหญ่มา
ครับ
อาวุธ
หลวงพ่ออยากทราบว่าคุณแม่บุญเรือนเข้ามาอยู่ที่วัดนี้โดยหลวง
คือเจ้าอาวาสว่างลงที่นี่
ครับ
ก็เลยปรึกษากับคุณแม่บุญเรือนบอกว่าผู้ใหญ่จะให้เรามาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดอาวุธวิกสิตารามจะทำยังไงเอาไปจะช่วยจะไปช่วย
หลวงพ่อใหญ่ก็ ถูกนิมนต์มาเป็นเจ้าวาดที่นี่
ได้ ที่นี่คุณแม่บุญเรือนก็มาทอดกฐินเมื่อปี
ครับ ครับ
ครับ
2501 อธิษฐานจิตสะบัดขึ้น
ครับ
เรียกเงินเรียกเงินบอกมามามานะหิมามานะชาลีติเงินมาจริงๆนะ <laughs> ปีนั้นได้ตั้งแสนกว่า
โอ้โห
แสนกว่าสมัยนั้นไม่ธรรมดานะมาจริงๆก็ถวายท่านใหญ่เนี่ย
ครับ 50,000
50,000 บาท
50,000 บาท
ฮะ
นี่ท่านใหญ่ก็บอกว่าที่คุณแม่บุญเรือนมอบเงินให้50,000 บาทรับแล้ว
ฮะ
ครับ
แต่เงินก้อนนี้เอาไว้สร้างโบสถ์แล้ว
ฮะ
ครับ
ใครบริจาคตั้งแต่20 บาทขึ้นไป
ครับ
เป็นกองทุนสร้างพระโบสถ์หลังนี้
ครับ
ฮะ
ครับ
ก็ได้รวบรวมเงินไว้ถ้าได้เงิน500,000เมื่อไหร่ก็จะวางศิลาฤกษ์
ครับ
ปรากฏว่ารวบรวมได้ตั้ง 7-8 แสนนะ
โอ
เมื่อ
้
7-8 แสนเมื่อปี 07 ถึงอาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชมุขุนมาวางศิลาฤกษ์สร้างพระอุโบสถนี่
เยอะมาก ครับ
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 เมื่อปี 07 ตัวนี้
ครับ
มีปาฏิหาริย์อะไรที่หลวงพ่อได้เคยสัมผัสกับท่านไหม
ก็บริหารหมายถึงว่า
ที่
มานิมนต์พระที่เนี่ย
ฮะ
ให้ไปเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ที่วิเศษนิยมพระโขนง
ครับ
ครับ
ท่านนั่งกับท่านใหญ่นั่งด้วยกันอ้าวไปที่ว่างั้นท่านบอกคุณแม่บอกไปที่ไปก่อนที่ไปที่เรานั่งไปถึงโน่นท่านไปนั่งคอยนู่นแล้วท่านหายตัวได้คุณแม่
ใคร จริงเหรอ
<laughs>
แม่บุญเรือนไปรอแล้ว
ไปคอยก่อนแล้ว
หลวงพ่อ
เวลาพอไปถึงโน่น
จริงปะเนี่ย
ฝนจะตกปุ๊บเนี่ยท่านสะบัดปุ๊บ สะบัดปุ๊บอ้าวไปได้มาถึงวัดฝนค่อยตก
มิน่านะฮะถือว่าเป็นแม่ชีที่แบบมีชื่อเสียงที่สุดอันดับหนึ่งเลยนะ
ใช่ ใช่
คุณแม่บุญเรือน
ของประเทศไทย
ครับโอ้นะฮะก็เรื่องราวยิ่งใหญ่นะ
ใช่
แล้วถ้าเรามาวัดอาวุธเนี่ยนะหลวงพ่อเราต้องไปกราบไหว้ศาสนสถานตรงไหนบ้างฮะที่มีความสำคัญ
สำคัญที่สุดคือหลวงพ่อสำริดที่นั่นนั่งอยู่นั่นลอยน้ำที่วัดสุวรรณ
โอ้
ท่านก็เลยเอาเนี่ยมาเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้
โอ
ในยุคของท่าน
้
อ๋อแต่เดิมอยู่วัดเครือวัน
วัดคือวัน
อ๋อครับ
แต่ อยู่นะหมายถึงว่ามันลอยน้ำมาอยู่ในวัดมันอยู่ศีรษะ
เออ
จากวัดคือวันนะ
เออฮะเออฮะ
อ๋อเหรอฮะโอ้ก็เป็นเรื่องแปลก
ไม่ใช่ นั่นแหละ
นะฮะ
ถอดได้นั่นแหละมันเป็นจุดคือเดียวชีละชิ้นฐานกับองค์ท่านไม่เข้ากัน
หลวงพ่อก็เลยปิดทอง
ปิดทอง
แต่แรกเป็นสำริดใช่ไหมฮะ
สำริด
ได้ฟังความเป็นมาเป็นไปของวัดอาวุธวิกสิตารามและเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของคุณแม่บุญเรือนก็ทำให้รู้สึกอยากไปกราบท่านถึงที่กันเลยใช่ไหมล่ะครับเพื่อจะพลิกดวงร่ำรวยขึ้นมากับเขาบ้างนะเนอะ <laughs> แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราตามพี่หนุ่มพี่แท่งไปที่พระอุโบสถหลังเก่าแก่กันต่อเลยครับ
แล้วเราอยู่กับใครเนี่ย
ครับ
พี่ไก่
ครับผมสวัสดี
นะครับ
พี่ไก่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เป็นมัค
สวัสดี
ครับ
ทายกนะฮะ
ครับ
ครับ
ของวัดอาวุธ
ครับผม ที่จริงพระอุโบสถหลังนี้เป็นพระอุโบสถเก่า
ครับ
ในสมัยกรุงศรีอยุธยา
โอ
เฮ้ย้
นะครับจะสังเกตได้ตรงไหนรู้ไหม
ฮะ
ไม่รู้ฮะ
นี่ข้างบนนี่เลยด้านหน้า
ทำไมพี่ ฮะ
ดอกพุตานจะสังเกตได้ว่านี่คืออาคารในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
เห็นละ
นะครับช่อฟ้านี้มี2ช่อ
ครับ
ครับ
นะครับมีสองชั้นประตูหน้าหลัง
ครับ
ครับ
แต่ข้างในนี่โอ้โหสุดยอดครับ
แล้วฮะ
ทำไมฮะมีอะไรฮะ
เป็นศิลปะล้ำสมัยของกรุงศรีอยุธยาพระอุโบสถหลังนี้ไม่ได้เปิดมานานนาน
อ๋อเหรอ
นานมากเลย
Exclusive อีกแล้วนะฮะปก
ครับ
ว้าว
ติไม่ค่อยได้เปิดนะ
อุ้ย
มาเลย
หาดูยากของเก่าๆแบบนี้
ว้าว
ครับเป็นไงครับ
ว้าวคลาสสิกฮะคลาสสิก
นะ
โอ้โห
นี่ไม่ได้เปิดเนื่องจากว่าเป็นพระอุโบสถที่ทำศาสนกิจนะครับไม่ว่าสวดปฏิโมกข์ก็ดีปฏิโมกข์ที่นี่จะ
ครับ ครับ
เข้มขลังมากนะครับ
ครับ
ในพิธีต่างๆไม่ว่าจะทำพิธีปลุกเสกพระมาก่อนใช้ที่นี่หมดเลยด้านหลังเนี่ยจะเป็นศิลปะของสมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
นะครับแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยก็จะเป็น มีลักษณะงดงามได้มา
พี่ไก่ก็เพิ่งได้เข้าพร้อมเราเนี่ยแหละฮะ
ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> 15 ปีผมก็เพิ่งเข้าพร้อมกันนี่เนี่ย
จริงเหรอ
<laughs> ครับผม
15 ปี
ครับผม
เอาก็ต้องพูดจริงสิครับพี่หนุ่มพี่ไก่เนี่ยรอมาตั้ง15 ปีเพื่อที่จะได้เข้ามาที่พระอุโบสถเก่าหลังนี้พร้อมกับสองเทพบุตรแห่งวงการพระนี่แหละครับผม <laughs> ดูยิ่งใหญ่จริงๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูที่อาคารของแม่บุญเรือนตัวบุญเติม
อ่า
เพราะว่าช่วงนี้
อันนี้สำคัญ
โอ้โหเรียกว่าคนเนี่ยมากันเยอะมากๆเลย
จะมากันในเรื่องอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาเรื่องโชคลาภก่อนเลย
เหรอ
แล้วก็มาในเรื่องของสุขภาพ
ครับ
หลายท่านก็บอกว่าลูกอยากจะสอบแพทย์บ้างอยากจะสอบตำรวจบ้างบอกเอางี้
อืม
ความสำเร็จ
เดี๋ยว ขอความสำเร็จแล้วก็สำเร็จผลกันไปขอแม่บุญเรือนด้วยแล้วก็หลายเรื่องมากที่เป็นเขาเรียกว่า
อืม
สิ่งได้รับปาฏิหาริย์
ที่วัดอาวุธแห่งนี้นอกจากจะมีพระอุโบสถทั้งหลังเก่าหลังใหม่ที่สวยงามทั้งคู่แล้วก็ยังมีสถานที่สำคัญมากๆที่อยู่ข้างอุโบสถหลังใหม่นั่นก็คือศาลพันเอกพระยาอาวุธพันพเด็จและคุณหญิงแย้มภรรยาของท่านซึ่งนับได้ว่าเป็นผู้ชุบชีวิตวัดแห่งนี้ขึ้นมาอีกครั้งวัดจึงได้มีการสร้างศาลนี้ขึ้นมาให้คนได้กราบไหว้และลึกถึงท่านและบอกได้เลยนะครับว่าศาลนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ
วันนี้เรามาลาท่านผู้ชมนะที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับผม
อยู่ที่บริเวณด้านหลังของวัด
ใช่ฮะด้านหลังที่เห็นเนี่ยสะพานสังฮี
ในอดีต ครับผม
หรือว่าสะพานกรุงธน
ในอดีตน่าจะเป็นหน้าวัด
ใกล้นิดเดียว
ครับผมวันนี้ศักดิ์สิทธิ์และคงกระพันต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เย้